วันนี้นะคะเรามีรายงานพิเศษจากประเทศจีนค่ะ ที่มณฑลยูนานก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งนะคะ แต่ที่น่าสำคัญกว่านั้นก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายถึง ยี่สิบ ชาติพันธุ์ ซึ่งวันนี้คุณภัทร จินตนกุลจะพาเราไปรู้จักกันค่ะ
หากใครได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่มณฑลยูนนาน นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่างๆ อย่างป่าหิน หรือเมืองต้าหลี่และอีกมากมาย ให้ได้เยือนกันแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ใครหลายคนติดอกติดใจ นั่นก็คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อย ที่ได้ชื่อว่ามีอยู่มากที่สุดในประเทศจีนเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้เรามาทัวร์กันนะคะที่หมู่บ้านจำลองชนกลุ่มน้อยในมณฑลยูนนานค่ะ ซึ่งที่นี่นอกเหนือจากจะมีชาวฮั่นเป็นชนกลุ่มใหญ่แล้ว ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อีกมากถึง ยี่สิบห้า เผ่าพันธุ์ด้วยกันนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีบ้านเรือนที่แสดงออกถึงลักษณะของชนกลุ่มน้อยแต่ละกลุ่ม รวมไปถึงยังมีการแสดงและมีวัฒนธรรมที่เผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวได้ติดตามกันด้วยละค่ะ
ที่นี่เป็นเมืองจำลองของชนกลุ่มน้อยค่ะ พวกเราได้เข้าไปเยือนหลายชนเผ่าด้วยกัน อย่างเช่นชาวจีโน ที่ทุกวันนี้มีประชากรราว สองหมื่น คน ตั้งรกรากกันอยู่ในเขตปกครองตนเองเผ่าไต สิบสอง ปันนามณฑลยูนนาน หรืออย่างชนเผ่าฮานี ที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลยูนนาน พูดภาษาฮานี แต่ไม่มีตัวอักษรเป็นของตนเอง ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้จะมีอาชีพทำการเกษตรในหมู่บ้านที่พวกเขาตั้งรกรากกันอยู่ หรือบางคนก็จะเปิดเป็นร้านอาหาร และเปิดเป็นห้องพักชั่วคราวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสัมผัสกับบรรยากาศวิถีแห่งชนเผ่าอย่างใกล้ชิด สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์แบบใกล้ชิดและรวดเดียวจบ แนะนำให้เดินทางมาที่นี่กันค่ะ Nationalities Village หรือหมู่บ้านกลุ่มชาติพันธุ์ ใกล้กับทะเลสาบเตี้ยนฉือในเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนานค่ะ